ทุกคนตอนนี้ฟางอยู่ที่น้ำตกที่ระนอง ชื่อน้ำตกอะไรนะฟางก็ลืม แต่ว่าระหว่างทางสวยมากขับรถมาเหมือน feel ต่างประเทศอะฝนตกพลอยพลอยพลำพลำอะไรวะ แล้วก็มีหมอกเต็มไปหมดเลย อุ้ยฟ้าขึ้นกล้อง โห น้ำตกอยู่ฝั่งนู้น เป็นเมืองที่สุดยอดจริงๆ อากาศชื้นแบบชื้นมาก เดี๋ยวเราจะไป น้ำตกและทางลอด มีน้ำตกไหลอยู่ตรงนี้ ก็มีนะเป็นสะพานแล้วมีรถออกมา เดี๋ยว น้ำตก สวยอะ สวยอะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะ สวยมากเลยอะแล้วก็มีแบบพอฝนตกก็มีน้ำหยดหยดหยดลงมา กระทบกับแดด อื้อหือ perfect perfect มาก น้ำตกปุญญบาล อ๋อเป็นอุทยานแห่งชาติด้วยนะแถวเนี้ย เป็นน้ำตกอุทยานแห่งชาติอ่ะ
อืม
อืมเขาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู้นโจหมี ถ่ายกันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันบ้างดีกว่า อยาก
ใช่
อยากอยู่บ้านระนองบ้างจัง มีครบทุกอย่างเลย รอบที่แล้วหนูไม่ได้มานี่
ไม่ได้มาในน้ำตก ปกติเป็นอุทยาน ถ้าสี่โมงครึ่งก่อนสี่โมงครึ่งอ่ะ ก็เรามาเสียบัตรเข้าแต่บังเอิญตอนที่เรามามาถึงเจ้าหน้าที่กลับบอกเข้าไปได้เลยไม่ต้องเก็บ
ระวังร่วงนะ อ้าว
แต่ถ้าเรามาเร็วกว่านี้เขาก็จ่ายตังค์นะเราก็ต้องจ่ายตังค์นะ
<laughs>
ดวงดีนะ
อันนี้ แถมพอมาถึงปุ๊บแดด
ใช่ใช่แดดสวยเลยฝนหยุด
สวยเลย กระทบกับโอ้โหปล่อยฝนเบาๆสุดยอดเลยเหมือนแบบภาพในความฝันเลยเดินเข้ามาตรงนี้แล้วแบบเห็นอะ
ค่อยๆเดินมาแล้วก็ถ้าเด็กๆถ้าเป็นวันหยุดเด็กก็มาเล่นน้ำกันเยอะ
อืม
ธรรมชาติมาก
น้ำน่าเล่น อืม เดี๋ยวลองลงไปข้างล่างกันดีกว่า คนระนองอ่ะเป็นจังหวัดที่น่ามาเที่ยวมากสำหรับฟางนะความรู้สึกว่าพอมาเป็นเมืองที่โรแมนติกแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะมีทั้งน้ำตกน้ำพุร้อนทะเล มีหมอกมีเขาคือดีอ่ะอากาศก็ดีมันโรแมนติกอ่ะมันเป็นเมืองแบบ สงบสงบอ่ะ ชอบ ชอบมาก นี่นี่คือเมืองในฝันที่แบบในอุดมคติใครหลายๆคนที่อยากอยากจะอยู่จังหวัดหนึ่ง อำเภอหนึ่งที่สงบสงบอ่ะ ผู้คนก็ไม่เยอะเกินไปดีมาก บรรยากาศดีแต่ก็อาจจะมีฝนตกมีหมอกอากาศก็จะชื้นๆหน่อย ใครเป็นภูมิแพ้ก็อาจจะเป็นหวัดก่อนแป๊บนึงแล้วสักพักก็จะชินไปเอง หลายคนอาจจะแบบ เวลาไปเที่ยวอาจจะไม่ได้มีคำว่าระนองอยู่ในหัวเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าอยากให้มามาสัมผัสเอง เป็นแบบธรรมชาติอะธรรมชาติเมืองในธรรมชาติอะเมืองเล็กๆในธรรมชาติ
ธรรมชาติมากใครจะเดินไปไหนมาไหน
แค่นี้ใช่ไหม
ธรรมชาติจริง ธรรมชาติจริงค่ะ
ธรรมชาติมาก ขึ้นเขาขึ้นจากน้ำแล้วนะ
เออแล้ว
อันนี้เป็นฤดูวางไข่
ใช
ก็จะไปวางไข่ตรงนี้นะก็ว่ายคือว่ายว่ายสวนน้ำขึ้นมา
่ ใช่
น้ำเย็นมากเลยครับ
ช่องอะไรครับเนี่ย มีอะไรบ้าง
ท่องเที่ยวรอบตัวครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีทุกอย่างยกเว้นเงินครับ
ไม่ผมหมายถึงว่ามีมีมีแพลตฟอร์มไหนบ้างเออเออเออ
อ๋อ ยอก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 มี Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok กำลังทำครับ
อืม
รอติดตามเลย
ลุยเลยนะครับ
ครับผม
ไปติดตามกันนะครับผม
จัดไปครับ
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ตัดออกนะที่พูดเมื่อกี้ ยอกยอกยอก
ที่นี่นะร้านเคียงเลที่จังหวัดระนองมีเมนูที่แบบว่าเมื่อก่อนปูจักจั่นเนี่ยมีขายทั่วไปแต่ตอนนี้แทบไม่มีแล้วแต่ที่นี่มีอยู่
อันนี้เกรดเกรดส่งออกเลยนะครับ
เกรดส่งออกด้วย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราจะเป็นเกรดส่งเข้าเข้าเข้าปากและเข้าท้องเรา <laughs> มีเมนูอะไรแนะนำแบบ
ได้ครับผม
มาที่นี่ต้องสั่งบ้างค่ะพี่
เอ่อครับก็ทุกโต๊ะกับสั่งกับทุกโต๊ะก็ยำกุ้งเคยครับผม
อ่าอันนี้หนูก็ไม่เคยเห็นนะหนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ ยำกุ้งเคยกุ้งที่ว่าทำกะปิอะครับเรามาทอดแล้วทานกับยำ
ค่ะ อืมกุ้งเคยอันนี้ก็คือแบบเขาก็จะเป็นกุ้งที่ตัวเล็กมากๆอ่ะ
ใช่ครับ
ยิ่งกว่าคำว่ากุ้งฝอย
แล้ว
โอ้วันนี้แหละเราจะ บาปแบบมหาศาล
ครับ
ไม่ใช่นะก็กินคู่กับน้ำยำอันนู้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
น้ำยำมะม่วง
แล้วก็ อีกจานหนึ่งก็จะเป็นหมูสามชั้นผัดน้ำเคย
เดี๋ยวนะ
อ้าวนี่พอดีเลยใส่
ไม่ต้องเอารวม
<laughs> หมู
หมูสามชั้นผัดเคย
หมูสามชั้น ผัดน้ำเคย
มีคนขับอยู่ตรงนู้น
มีคนหาข่าวโยกครับเมื่อกี้
หมู หมูสามชั้น ที่ได้ยินทีไรก็หัวเราะทุกที
ส่วนอันนี้เป็น
ปูนิ่มผัดหมี่กระเฉดครับ
ปูนิ่มผัดหมี่กระเฉด
ใช่ครับ
อ่ะมีเครื่องเคียงเป็นแตงโมด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ตกแต่งครับตกแต่ง
ตกแต่งสวยๆแถวนี้ก็อยู่ที่
คุณ กินน้ำลายแล้ว
จริงๆก็ขับมาไม่ไกลมากเนาะห่างจากน้ำตก ที่เราไปกันมาเมื่อกี้นี้
จากปุญญาบาลมา
ปุญญาบาล
แป๊บหนึ่ง
ก็ประมาณสิบกิโลครับจาก
เลย สิบกิโล
สิบกิโล
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ใช่ครับปูนี้เปลือกมันแข็ง
ถ้ามาระนองต้องมา
กินต้องระวังนิดนึงเวลา
อาหารทะเล
คือแบบว่า
เดี๋ยวมันพาเที่ยว อืม ไม่ไก่
ต้องมาเคลียร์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  ฉีกไม่ได้
ลุกขึ้นมาดีๆเลย อืม
อากาศดีมาก อิ่มด้วย
ฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นพม่านะใช่ไหม
อืม ที่เห็นฝั่งนู้นอะเป็นพม่าหมดเลย ก็คือว่ายน้ำไปฝั่งนู้นก็เป็นพม่าเลยอะแต่คงไม่มีใครว่ายน้ำหรอก ใครอยากที่มาเห็นฝั่งพม่าแบบใกล้ๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะร้านเคียงเล อากาศดีอาหารอร่อย ที่เห็นเนี่ยคือคำยืนเขมวพุงอยู่นะ จริงๆก็คือยังกินข้าวไม่อิ่มเลยนะเมื่อกี้น่ะแต่ว่าพระอาทิตย์จะตกแล้วก็เลยเดินมาดูสักหน่อย
อันนี้ก็เป็นจุดจุดแบบว่าชมวิวถ่ายรูปได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นป้าย เห็นไหม ชอบตรงนั้นอะเป็นเรือเป็นเรือลำใหญ่มาก
อืม
เป็นท่าเรือ
ท่าเรือ
อันนี้คือมองไปทีก็คือแขก มานั่งกินอาหารกันเยอะแล้ว
อ่านี่ ป้ายเคียงเลเนี่ยด้านหลัง Fangko ป้ายเคียงเลเป็นจุดถ่ายรูป
คุณป้ากำลังถ่ายรูปกันอยู่
อ้าวกลมกลืนเลยนะเนี่ยเรามาเนี่ย
มากับญาติผู้ใหญ่
อืม
ไป เร็วไปเร็วไปกันเถอะไปกินข้าวต่อ เดี๋ยวมีของหวานด้วยนะ ไปกินข้าวแล้วก็ของหวานดีกว่า